ฮัลโหลเพื่อนๆสวัสดีครับผมพบกันอีกแล้วนะครับกับน้องไหวมะเขือม่วงนะครับผม เพื่อนๆเรายังอยู่กันที่เกมใหม่ล่าสุดของตัวค่าย PG นั่นเพื่อนเกมอะไรนะมันชื่อ Buffalo Win นั่นเพื่อนเราลองเล่นแบบหลายๆรูปแบบนะสำหรับ อี พี ห้า อี พี ห้า อี พี จากนี้นั่นเพื่อนคือเราลองเล่นแบบตาต่ำสุดตากลางตาน้อยเอ้ยตาโทษทีตาเยอะสุดนั่นเพื่อนแล้วก็เราลองซื้อ future ไปแล้วนั่นเพื่อนตอนนี้คือเรามาลองเล่นตาแบบตาน้อยๆดูนะ bet ที่ตาน้อยๆดูนะเรามาดูว่าเกมใหม่นี่แม่งมึงจะมาในรูปแบบไหนนะเพื่อนเมื่อกี้คือกูเล่นตาแบบ max สุดไปอ่ะแตกไปโหสองแสนอ่ะ เรามาลองดูเพื่อนตาละสี่บาทคือลองคราวนี้เราลองที่ตาต่ำสุดนะกับ ห้าสิบตาอ่ะมา ตากลางๆไม่ค่อยเท่าไหร่นะเพื่อนเราอยู่กันที่หน้าเว็บ sand ยี่สิบสี่ h dot com นะเพื่อนลิงก์ของเว็บเรา เราน้องไหวอ่ะแปะให้เพื่อนๆไว้ที่ใต้ใต้คลิปให้แล้วนะครับผม ยังไงก็ลองเข้าไปดูก่อนก็ได้นะเพื่อนแต่ว่าไม่แนะนำให้ทำตามนะเพื่อนเราทำมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแต่ถ้ามึงอยากลองก็เรื่องของมึงนะครับผม ตาละสี่บาทอ่ะจัดไป ไม่ค่อยเข้าเพื่อน โหไม่เข้าเลย ไม่เข้าเลย คิดว่าเกมนี้จัดมาเพื่อตาหนักอ่ะไม่ได้จัดมาเพื่อตาตาเบาอ่ะ มาเอ็ดเข้าโอ้ free spin มา เอ็ดเข้าไหมอ่าจบไป สิบสองบาท หืม เข้ายากเข้ายากบอกเลยว่าเข้ายากตาน้อยอ่ะ เอาโอ้ free spin มาอีกรอบนึงมาเข้าไหมเข้าเข้าไหมไม่เข้า โหแม่งเสียดาย เรามาลองกันที่งบห้าร้อยนะเพื่อนเริ่มจากงบห้าร้อยนะครับผม โอ้โหมาเก้ามาเก้ามาอีกไหมเก้ามาอีกไหม ไม่มาแล้ว เก้าเก้าโอ้เก้าเข้าเก้าเข้า แค่นี้ได้แค่นี้ วายมาวายมาขอบคุณวายที่เข้า อู้เก้ามา เก้ามา เก้าเข้าเก้าเข้าเก้าเข้าเข้าไอ้เหี้ยไม่เข้าแปดบาท โห โอ้โห มาหลอกล่ออ่ะมาหลอกให้อยากแล้วจากไปอ่ะ สามตาสุดท้ายมา ไม่เข้านะเพื่อน อย่าหาทำเลยตาน้อยๆอ่ะเกมนี้มันเหมาะสำหรับ มันเหมาะสำหรับไอ้ตัวเนี้ยอ่ะตาสุดท้ายแล้วก็ฟิวเจอร์ไปเลยแล้วกันเพื่อน เรามาลองดู คืองบห้าร้อยที่มาลองให้เพื่อนๆดูนี่คือกำไรจากสองแสนเมื่อกี้แล้วเพื่อนเลยไม่รู้สึกเสียดายอะไรเลยไง เออคือก็เออก็ถือว่าเก็บได้มาลองให้เพื่อนๆดูอ่ะ อ่าสวยงามสวยงามสวยงาม เท่าไหร่ยี่สิบหรอ ไม่เท่าไหร่จริงๆอีหลอกเดียวกับซื้อ free spin นะเพื่อน มาโอ้โหเข้าอีกตัวไหมเข้าอีกรอบไหม double ไหมอีเหี้ยไม่ double นะเพื่อน สามตาสุดท้ายมา อู้ มามาอีกไหมมาอีกไหม โอ้โหไม่เข้าแล้วเก้าบาท โค้ดเท่าไหร่ หนึ่งร้อยไม่เป็นไร ไหนๆก็ไหนๆละสามร้อยอ่ะเอาสามสิบตาสุดท้ายเพื่อนไหนๆก็ไหนๆเอาจริงไหนๆก็ไหนๆอ่ะ อันนี้คือเศษตังจากแตกรอบรอบแม็กนะลองแม็กนะเพื่อนมันคือเศษตังบอกเลยว่ามันคือเศษตังอะ สวยงามสวยงามเลขเก้านำโชค อ้าววายเข้าได้อยู่มาสิบมาสิบเข้าไหมสิบโอ้โหไม่เข้าแล้วเข้ายากเข้ายากถือว่าเข้ายากจริงเพื่อน มารอต่อ โอ้ยเสือโอ้โหโอ้โหมันจะมาแล้วว่าอีกตัวเดียวว่า เท่าไหร่สามบาทโอ้โหแม่งเยอะเยอะ ลงทุนสี่บาทได้สามบาทแม่งโคตรเยอะเลย เท่าไหร่แสนเท่าไหร่แสนมา สิบสามตาสุดท้ายครับผมเพื่อนๆ เคเข้าไม่เข้า โอ้เสือมา มา มาต่อเสือ เสือเข้า เสือเข้า เสือ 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 มา เอ้า ไม่ใช่เหรอ เอ้า กูเข้าใจว่ามันเป็นเสือตัวเดียวกันนะเนี่ย เหี้ย หลอกตา หลอกตา ฟ้องสคบแม่ง หลอกลวงผู้บริโภค ไอ้อินซี โอ้ วายเข้าอยู่ วายเข้าอยู่ อินซีเข้ามาอีกตัวนึง มาไหม ไม่มาจ้า มา ไม่ได้ คิวเข้า ไม่เข้า มา สองตาสุดท้าย เออ คืนกำไรให้เว็บแล้วกันครับผม กูคืนกำไรให้มึงนะ โอเค หมดไปประมาณ สี่ร้อยห้าสิบ ยังไม่เสียดายและไม่เสียใจนะ โอเคเพื่อน ก็อย่าหาทำเลยดีกว่า เกมนี้มันเหมาะสำหรับ ไอ้ใส่แม็กเท่านั้นแหละ อะ ตรงเอาตรงเลย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ